อีกหนึ่งตลาดที่กำลังรอผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะในค่ำคืนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นตลาดทองคำด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวในตอนนี้กับปัจจัยที่กำลังรอกันอยู่ จะทำให้ตัวราคาทองคำนั้นมีการเปลี่ยนทิศทางหรือเปล่านะคะจากปัจจัยดังกล่าวหรือว่าจะต้องมีการมองปัจจัยไหนเป็นหลักปรับกลยุทธ์อย่างไรนะคะวันนี้มาพูดคุยกันกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทคลาสสิโกฟิวเจอร์จำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ราคาทองค่อนข้างนิ่งนะครับคุณนัทครับ วันนี้ในประเทศเองก็อื้อหือนิ่งสนิท
ค่ะ
ห้าสิบ บาทที่ขับขึ้นมา ในตลาดโลกวินาทีปัจจุบันก็ยังนิ่งอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แหมลุ้นกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ก็จริงๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ก่อนวันนี้เนี่ยต้นสัปดาห์ราคาทองคำก็มีการเคลื่อนไหวผันผวนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ยังคงถือว่าประเด็นคืนนี้ก็เป็นประเด็นหลักที่จริงๆแล้วทั่วโลกจับตาดูนะคะไม่ใช่แค่ตลาดทองคำอย่างเดียว
ครับ
ตลาดหุ้นก็จับตาดูประเด็นนี้ด้วยนะคะว่าทางเฟดเนี่ยเพราะว่าคราวนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ
ต่างกับการประชุมครั้งที่แล้วที่เดือนกันยายนที่ถือว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการค่อยๆปรับลดตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
ครับ
แล้วก็ครั้งที่แล้วพอ จะเห็นได้ว่าก่อนที่มีการสรุปผลการประชุมออกมาเนี่ยราคาทองคำมีการย่อตัวแล้วก็ปรับตัวลงไปนะหลังจากที่มีการคาดการณ์แบบนั้น แต่พอออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็เลยมีการดีดตัวขึ้นมาเร็วนะคะแต่ว่าสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยถือว่ามีหลากหลายความเห็นนะคะ
ค่ะ
ทั้งมุมมองที่มองว่าอาจจะมีการปรับลดในครั้งนี้ เพราะว่าถือว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศในช่วงนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างดีเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวเลขอัตราการว่างงานก็ลดลงมาด้วยนะ แต่ถึงแม้จะยังไม่ถึงที่ระดับ
ค่ะ
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าออกมาที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า
อืม
อืม
ปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะที่ถือว่า
ครับ
ตลาดก็จับตาดูอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถือว่าดีดีออกมา สาม สองสาม เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ออกมาค่อนข้างดีเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ตลาดมองว่า มีทั้งคนมองว่าอาจจะมีการปรับลดตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ครั้งนี้เลยเลยไหมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอีกมุมมองนึงก็มองว่าอาจจะเร็วไปและเป็นช่วงสิ้นปีด้วย มันอาจจะทำให้การจับจ่ายใช้สอยของทางสหรัฐอเมริกาอาจจะลดลงนะคะอาจจะไปไปสะดุดหรือเปล่า
อืม สะดุดหรือเปล่าอือฮึ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็มุมมองทางนั้นว่าอาจจะเป็นช่วงไตรมาสแรกของปีหน้านะคะในการ
อืม
ค่ะ
เริ่มปรับลด เพราะฉะนั้นถือว่ามีสองมุมมองนะคะ แล้วก็เลยทำให้ราคาเนี่ยคืนนี้หลังจากที่มีการแถลงผลการประชุมนะคะ ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวน แล้วก็
ค่ะ
เบรกด้านล่างหรือด้านบนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ในช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะกรอบ
ครับ
ค่ะ
ด้านล่างด้านบนสำหรับคืนนี้นะคะ แล้วก็
อื
น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบนี้จนกว่าจะเกือบๆจะรายงานผลการประชุม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะสรุปประมาณตีสองบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเกือบๆที่จะรู้ผลออกมาเนี่ยหลังเที่ยงคืนไปก็น่าจะมีความผันผวน
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าตลาด
ครับ
Gold Future บ้านเราก็ก็คงปิดไปแล้วนะคะ เพราะว่าปิดตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
นักลงทุนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มี position อะไรนะคะ แนะนำว่าอาจจะรอดูผลการประชุมก่อนนะคะ แล้วก็พอราคาทองคำสามารถเลือกข้างได้ว่าจะ
ค่ะ
ลงมาบริเวณแนวรับหรือว่าแนวต้านหรือว่าสามารถเบรกทางใดทางหนึ่งเนี่ยตรงนั้นถึงจะพรุ่งนี้อาจจะเข้ามาเริ่มลงทุนดีกว่านะคะอาจจะจับจังหวะคืนนี้นะคะเพราะว่า
อืม
ค่ะ
โอกาสที่จะผันผวนสูงมีค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้ากรอบของของสัปดาห์เลยนะคะเรามองแนวรับนะคะอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญ
ค่ะ
แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นะคะก็
ค่ะ
ไม่น่าจะหลุดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะคะแนวรับ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญก็ยังเป็นแนวรับหลักแต่ว่าถ้าเกิดว่าออกมาว่ามีการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเริ่มมีการปรับนะคะตรงนั้นก็อาจจะทำให้ราคาทองคำหลุดแนวรับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญแล้วก็ลงไปทดสอบ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย หรือว่าจุดต่ำสุดเดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ได้นะคะแต่ว่าด้านบนเนี่ย
อืม
เรามองว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มีนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาทองคำพยายามขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อยู่หลายครั้งนะคะแล้วก็ยังมีแรงขายเพราะว่าสำหรับนักลงทุนก็ยังยังจะต้องจับตาดูสำหรับค่ำคืนนี้อยู่เพราะฉะนั้นพอขึ้นไปในแนว
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ก็ยังมีแรงขายทิ้งลงมาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแนวต้านด้านบนเนี่ยสำหรับคืนนี้อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะแล้วก็บริเวณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะแต่ว่าสำหรับของสัปดาห์เนี่ยเรามองว่าถ้าเกิดคืนนี้เนี่ยสามารถทะลุ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปได้นะคะแล้วก็ยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ได้เนี่ยโอกาสที่จะไปทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญมีอยู่นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับค่ำคืนนี้นักลงทุนก็อาจจะต้องจับตาดูนะคะแล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนแล้วก็หลังจากค่ำคืนนี้ไปเนี่ยค่อยมา
อืม ค่ะ
follow แล้วก็เข้ามาเริ่มลงทุนอีกครั้งก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะ การประกาศในค่ำคืนวันนี้นะคะทิศทางมันจะเหมือนสะท้อนให้เห็นว่าทิศทางมันจะไปข้างไหนข้างหนึ่งอย่างรุนแรงเลยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนเริ่มที่จะเอ่อรับรู้ทยอยออกไปแล้ว หรือว่าราคามันเริ่ม price in เข้าไปแล้ว
คือจริงๆสำหรับครั้งนี้นะต้องบอกว่าราคายังยังไม่ได้ price in เข้าไปนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีหลากหลายความเห็นเลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังแกว่งตัวในกรอบถ้าอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยราคาเหมือนกับว่ามีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับลดเพราะฉะนั้นราคาได้มีการปรับตัวลงไปก่อนนะคะตรงนั้นอาจจะเห็นได้ว่าราคาได้ถูก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
price in เข้าไปแล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่ามีหลากหลายมุมมองเพราะฉะนั้นราคาก็ยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบตรงนี้นะคะก็ยังไม่ได้ทะลุด้านใดด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นหลังจากแถลงผลการประชุมออกมานะคะก็คาดว่าราคาน่าจะมีความผันผวนในช่วงนั้นนะคะแล้วก็ค่อยมาดูว่าถ้าเกิดพอต้องอยู่ที่ว่าผลการประชุมออกมาว่าถ้าสมมุตินะคะมีการปรับลดจริงก็ต้องดูว่าปรับลดแค่ไหนนะคะปรับลดเยอะน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม ลดจริงอะ ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่จะบ่งบอกว่าจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม
อืม
ส่วนอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการปรับลด แต่ก็ต้องดูท่าทีว่ามีการพูดถึงว่าอาจจะมีการปรับลดตั้งแต่ต้นปีหน้าเลยไหมนะคะ ตรงนั้นก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ส่งผลให้ราคาทองคำการปรับขึ้นของราคาทองคำอาจจะไม่ได้มากนักนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นอยู่กับคำแถลงในค่ำคืนนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ตลาดก็จับตาดูอยู่ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเรารอ
อืม
follow trend จะง่ายกว่าใช่ไหมคุณนัทคือรอดูให้มีคนนำก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราตามจะข้างไหนก็แล้วแต่แล้วก็ดูทำกำไรตามแนวรับแนวต้านไป
ค่ะ ก็สำหรับตรงนั้นจะจะดีกว่านะคะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปลอดภัยกว่าสำหรับนักลงทุนที่อาจจะไม่กล้าเสี่ยงมากนะคะเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลการประชุมออกมาคือตลาดถ้า Gold Future บ้านเราปิดนะคะแต่ว่าถ้าถ้าเทรดทองคำแท่งกับ
อ่าฮะ
Classic Gold เนี่ยอันนี้เปิด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็สามารถเทรดได้
ค่ะ
อ่าฮะ
คือสำหรับนักลงทุนที่จะลุ้นในช่วงประมาณตีสองนะคะพอถึง
อ่า
ค่ะ
ประมาณตีสองก็ค่อยเริ่มเทรด follow ตรงนั้นก็ได้นะแต่ว่า
ดูว่าแรงไปทางฝั่งไหนตามได้
ไปทางไหนก็ตามทางนั้นนะคะหรือว่า
อือฮึ
ค่ะ
ผลการประชุมออกมายังไงก็ค่อยตามทางนั้นนะแต่ว่า
อือฮึ
อืม
ถ้าเป็นนักลงทุนที่ลงลงทุนใน Gold Futures นะคะแนะนำว่าอาจจะปิดสถานะไปก่อนในช่วงค่ำคืนนี้นะคะแล้วก็
อ๋อ
อืม
รอจะได้หลับสบายนะคะแล้วก็คืนพรุ่งนี้เนี่ยก็ผลเป็นยังไงนะคะก็ค่อยเข้ามาติดตามตลาดอีกทีแล้วก็ค่อยเข้ามาเทรดอีกทีได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่าที่ถ้าจริงพูดถึงภาพรวมการลงทุนทองคำตอนนี้มันก็เหลืออีก จ <laughs> ริงๆไม่ไม่กี่สัปดาห์นะคะ ก็
ค่ะ
วีคหน้านะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เออนักลงทุนตอนนี้อาจจะแบบว่า เอ๊ะ ยังไงรอประเด็นนี้ด้วย แล้วก็วีคหน้าก็เหลือแค่วีคเดียวด้วยนะคะ แนะนำนิดนึงได้ไหมคะคุณนัท
ค่ะก็สำหรับจริงๆสำหรับเดือนนี้นะคะก็หลังจากผลการประชุมในสัปดาห์นี้ไปนะคะก็ถือว่าอีกสองสัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นสองสัปดาห์สุดท้ายแล้วก็ทางตลาดต่างประเทศเนี่ยก็จะค่อยๆเริ่มหยุดทำการไปเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าช่วงคริสต์มาสเขาก็จะมีหยุดทำการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ยังคาดว่าหลังจากหลังจากสัปดาห์นี้ไปปริมาณการซื้อขายของทองคำนะคะในตลาดโลกก็อาจจะเบาบางลงเพราะฉะนั้น
จะหยุดก่อนค่ะ ค่ะ
ความเคลื่อนไหวความผันผวนอาจจะน้อยลงนะคะก็สำหรับนักลงทุนก็ถ้าเกิดว่าถือยาวนะคะก็ค่อยๆเข้ามาดูตามเทรนด์แล้วก็แล้วก็สามารถลงทุนได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนที่อาจจะไม่ได้ชอบความผันผวนแล้วก็จะติดตามข่าวสารอีกทีก็อาจจะรอหลังจากวันหยุดปีใหม่เลยแล้วก็ค่อยเข้ามาลงทุนก็ได้ยกเว้นว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นที่จะเข้ามาตามข่าวอีกทีนึงหลังจากผลการประชุมคืนนี้นะคะแล้วก็ค่อยมาเทรด
ค่ะ
follow ตามเทรนด์ตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ครับ
อืม
เอ้คุณนัทครับถ้าเกิดสมมติคราวนี้ไม่ลด คิว อี
ค่ะ
แล้วทองเกิดวิ่งขึ้นมันจะเป็นการแค่ซื้อเวลาหรือเปล่าเพราะยังไงที่คุณนัทบอกรอบนี้ไม่ลดต้นปีก็น่าจะลดละสักสักเมื่อไหร่
ก็ลดอันมีโอกาสอืม
ค่ะ
สักครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแค่ซื้อเวลาไหมเราเราจะเสี่ยงไปไหมถ้าเกิดเราตามขึ้นไปแล้วไปติดดอยอีกรอบหนึ่ง
ก็ ก็สำหรับ คือคือจริงๆต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยสำหรับนักลงทุนทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าจนถึงปีหน้าทั้งปีนะก็ยังมองว่าความผันผวนของราคาทองคำยังมีอยู่แล้วก็แนะนำว่ากลยุทธ์ของการลงทุนทองคำในณปัจจุบันเนี่ย
ครับ อืม
ทองคำยังเป็นทิศทางขาลงในทิศทางใหญ่ๆนะยังไม่ได้ถือว่าสร้างฐานแล้วเบรกขึ้นไปเป็นทิศทางขาขึ้นได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในทิศทางขาลงแบบนี้เนี่ยนักลงทุนแนะนำว่าให้เข้าเร็วออกเร็วดีกว่านะคะแล้วก็อย่าซื้อแล้วถือยาวๆ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเข้ามาตามเทรนได้ แต่ว่าก็ต้องถึงแนวต้านก็ทำกำไรออกมานะคะ
ก็ต้องขายอืม
อืม
ไม่ไม่แนะนำว่าถือไปเรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่า
คิดว่าได้ถูกแล้วถือยาวอันนี้ไม่ควรอืม
ไม่ควรเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยถือว่าในต้นปีก็มีการอาจจะมีการปรับลดในช่วงต้นปี เพราะฉะนั้นถึงตรงนั้นเนี่ยโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการปรับตัวลงไปอีกครั้งก็ยังมีนะคะเพียงแต่ว่าก็ต้องดูว่า
ครับ อืม
demand เข้ามาซื้อ ถ้าเกิดมากพอก็อาจจะทำให้ราคาทองคำดันขึ้นไป ได้ปรับตัวขึ้นไปได้เยอะกว่าการปรับตัวลงนะคะก็อาจจะโดย
อืม
overall อาจจะปรับขึ้น แต่เพียงแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็แนะนำนักลงทุนว่ายังไงก็ควรจะซื้อแนวรับขายแนวต้านนะคะแล้วก็
ค่ะ
trading แล้วก็ติดตามข่าวสารให้ดีด้วยในช่วง
ครับ
อ่าช่วงนี้ก็
นี้ค่ะ
follow trend ไปก่อนด้วยนะคะในระยะสั้นมีคำแนะนำจากคลาสสิกโกต้องขอบคุณคุณนัทมากๆสำหรับวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเราสามคนแล้วนะครับ เราสามคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ